Test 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 ได้ยินหรือเปล่า ก็ วันนี้ก็เป็นเรื่องค่อนข้างเศร้านิดนึง เราเมื่อเมื่อวันนี้วันนี้ตอนเช้าก็ ไปรับไปประชุมผู้ปกครองไปรับเกรดนะ ก็ ไม่ได้ตามที่คาดหวัง ก็ติดศูนย์นั่นเอง ติดศูนย์ติดหรอ <sighs> ก็จะนะ ก็ทำไม่ได้ก็ต้องมานั่งแก้งาน ก็หลาย หลายเดือนเลยล่ะ จะกลับมาทำ YouTube ก็ จะกลับมาวาดรูปอีกรอบก็น่าจะนานอยู่ มีน้อยนะกว่าเราจะมานั่งตัดต่อ แต่แต่เราต้องมาแก้งาน ถ้ามีเรามีเวลาจริงๆ เราก็จะลงคลิป แต่ อย่าเศร้าใจกันนะ เราไม่ได้ไปไหนหรอก ก็จะกลับไปอยู่ หากมีเวลาจริง ก็ฝากแค่นี้นะ บ๊ายบาย มี เสียงแปลกๆนิดนึงเพราะ ไม่ค่อยสบาย โอเค บ๊ายบายครับ <coughs> ถ้าเสียงเบาไปก็พอดี อันนี้อาจอีกรอบก็ เป็นไรนะคะ ก็จะกลับมาแน่นอน แน่นอนว่าจะกลับมา ก็ไม่ต้องห่วงกันนะ กลับมาแน่นอน แต่จะอัพคลิปเก่าๆแทน โอเค บ๊ายบายค่ะ กลับมานะคะ